เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้จะผมอีกเช่นเคยนะครับ The Best View นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการที่เราเนี่ยจะเก็บเวลยังไงนะครับคุณผู้ชมครับโดยที่เราจะไม่ต้องเปลืองแรงของตัวเองเลยทุกคนครับมันมีวิธีอยู่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเคยประสบกับปัญหานี้นะครับนั่นก็คืออยากโหดในเกม Blox Fruits อยากมีเลเวลที่เยอะขึ้นอยากมีฮาคินู่นนี่นั่นอยากมีพลังอยากมีผลปีศาจแต่ปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องของเลเวลทุกคนครับเราเวลน้อยแล้วทำให้เราเนี่ย stat เราเนี่ยมันน้อยมากทุกคนครับทำให้ต่อสู้กับคนอื่นไม่ได้ต่อสู้กับพวก monster ต่างๆไม่ได้ครับผมมีวิธีแก้นะครับวันนี้นะโดยผมมีวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยสะดวกสบายในการเก็บเวลมากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือการใช้บริการรับฟาร์มของร้านฟาร์มเลเวล ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังหาอยู่นะครับบอกเลยว่าคุณจ่ายไปเพียงแค่ไม่กี่ร้อยนะครับคุณก็สามารถได้รับเวลตันนะครับทุกคนครับ 1,300 นะครับภายในไม่กี่วันทุกคนครับมันก็จะมีเวลาอยู่นะครับว่าใครจะจ้างเท่าไหร่นะครับเหมือนบางคนแบบจ้างให้เขาเล่นให้จนถึงเวลตันใช่ไหมก็จะประมาณสัก 3-4 วันหรือว่า 1-2 วันอันนี้ก็แล้วแต่คนฟาร์มนะครับว่าเขาจะฟาร์มให้ไวแค่ไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟังแล้วนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับน้องๆใครสนใจเนี่ยคลิกไปได้เลยนะครับนี่ครับทุกคนครับพอกดลิงก์มาปุ๊บใช่ไหมก็จะเข้ามาสู่ในหน้าเพจของเขานะครับนี่คือเพจของเขานะครับ TNT Shop นะครับ บริการฟาร์มที่สุดขีดเร็วกว่า The Flash เร็วกว่า The Flash อีกทุกคนครับผมคิดว่าเขาน่าจะฟาร์มเร็วมากนะครับอาจจะใช้เวลาเพียงแค่วันถึง2วันอะไรประมาณเนี้ยก็เสร็จเลยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจ้างฟาร์มกับร้านนี้นะครับก็ลองกดส่งข้อความนะครับแล้วก็ทักไปหาเลยครับว่าสนใจอยากจะจ้างฟาร์มหน่อยครับอะไรประมาณนี้อยากให้ฟาร์มเกม Blox Fruits ให้นะครับเดี๋ยววิธีการดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเหมือนเราต้องการเลเวลตันใช่ไหมกดเข้ามาตรงนี้ครับเนี่ยโพสต์ด้านบนสุดของเขาเลยนะครับก็จะมีบริการรับฟาร์ม Blox Fruits นะครับ Square Piece โลกูแมสซิตี้นะครับก็เลือกนะครับว่าเราอยากจะให้เขาฟาร์มให้บริการไหนนะครับอย่าง Blox Fruits ก็กดอันนี้ครับผมปุ๊บ แล้วก็เลื่อนไปด้านขวาทีนึงนะครับนี่ครับบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับอันนี้จริงๆไม่ใช่พี่เป็นคนเปิดร้านนี้นะครับคือเขาขออนุญาตเอา ตัว character ของพี่เนี่ยไปใส่นะครับโอเคก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถมาจ้างร้านนี้ฟาร์มได้นะครับก็ราคานะครับเลเวล1จนถึงเลเวล400นะครับตกราคาอยู่ที่เลเวลละ 0.5 บาทครับทุกคนครับ50 สตางค์นะครับเลเวล1นะครับก็ลองคำนวณดูนะครับว่า1ถึง400เนี่ยเราจะต้องจ่ายไปเท่าไหร่นะครับส่วนเลเวล400จนถึง700ทุกคนครับตกเลเวลละ 0.75 บาทก็คือ75 สตางค์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมเลเวล700จนถึงเลเวล 1,300 เวลตันนะครับตกเลเวลละ1บาทครับทุกคนครับ แล้วคุณผู้ชมดูดิ700ไป 1,300 นะครับเท่ากับว่าเพิ่มไป600เวลได้ทุกคนครับเราต้องเสียไปถึง600บาทนะครับถ้าเราอยู่ในช่วงเนี้ยแต่นะครับราคาเหมาครับทุกคนครับเริ่มตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล 1,300 นะครับก็จะจ่ายเพียงแค่400บาทเท่านั้นโคตรคุ้มเลยครับคุณผู้ชมครับแต่นะครับเขาเน้นย้ำไว้ด้วยว่าขั้นต่ำนะครับต้อง50 wallet นะครับราคารวมแล้วนะถ้าใครอยากจะจ้างไอ้พวกราคาด้านบนเนี่ยเห็นไหมเวล1ถึง400เวล400ถึง700หรือว่า700ถึง 1,300 นะครับราคาขั้นต่ำต้องเป็น50 wallet เท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครเหมาแบบ400บาทเวลตันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองทักไปถามเขาดูนะครับรายละเอียดพี่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับทักกับทางร้านเลยจะดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของ blox fruit นะครับถ้าใครขี้เกียจเล่นนะครับมาจ้างเขาฟาร์มได้ต่อมาครับผมเป็นเรื่องของ map Square Piece นะครับ map นี้รู้สึกว่าจะเป็น map One Piece ใหม่นะครับพี่ก็ยังไม่เคยได้เล่นนะครับแต่บางคนเคยเล่นแล้วก็สามารถจ้างเขาฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ1เลเวลต่อ1 wallet นะครับไม่รับ defense นะครับทุก stat ต่อไปครับบริการฟาร์มโลกูนะครับใครที่เล่นโลกูนะครับขี้เกียจเวลขี้เกียจ AFK ด้วยตัวเองหรือว่าแบบเรายังไม่โหดพอนะครับก็สามารถมาจ้างเขาฟาร์มได้นะครับโลกูนะครับฟาร์มเย็นนะครับมีคูณ2ไม่มีคูณ2มี 1M 1 บาทแล้วก็ 1M 2 บาทนะครับก็คืออยู่ที่ว่าเรามีคูณ2หรือเปล่านะครับถ้าเรามีคูณ2นะครับก็จะจ่ายเพียงแค่1บาทเท่านั้นแต่ถ้าไม่มีล่ะก็จะจ่ายถึง2บาทเลยทีเดียวนะครับโอเคส่วนเรื่องของ RC นะครับ RC เนี่ยใครๆก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า RC เนี่ยทำให้เราได้เปลี่ยนร่างได้มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นคากุเนะของคาเนกิใช่ไหมถ้า RC มันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น stage 2 stage 3ไปเรื่อยๆแล้วแต่คากุเนะของแต่ละคนนะครับ RC เวล750 บวกนะครับ 500K ต้องจ่าย15 บาทนะครับ1ล้านนะครับจ่าย30 บาท RC นะครับเวลน้อยกว่า750 500,000นะครับต้องจ่าย35 บาท1ล้านนะครับต้องจ่าย65 บาทนะครับคุณผู้ชมส่วนถ้าคุณผู้ชมจะจ้างฟาร์มเลเวลนะครับมีคูณ2เนี่ยราคาก็จะต่างกับไม่มีคูณ2นั่นเองนะครับมีคูณ2นะครับเลเวล1ถึงเลเวล 1000 นะครับ ตกเลเวลละ 0.5 บาทนะครับทุกคน ส่วนเลเวล 1100 จนถึงเลเวล 1500 นะครับตกเลเวลละ 1 บาท ต่อมาก็เลเวล 1501 นะครับจนถึงเลเวล 2,000 นะครับตกเลเวลละ 2 บาทนะครับแต่เมื่อคุณผู้ชมนะครับไม่มีคูณ 2 เมื่อไหร่นะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่จะต่างกันตรง นี่ครับเวล 1001 นะครับ ก็จะตกราคาที่ 1.5 บาทนั่นเองทุกคนครับเห็นไหมก็จะต่างกับด้านบนนะครับที่จ่ายเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นแล้วนะครับใครมีหรือไม่มีแล้วก็ลองคุยกับทางร้านดูนะครับว่าทางร้านจะคิดค่าฟาร์มยังไงบ้างนะครับส่วนการที่เล่น Mad City นะครับทางร้านก็มีบริการรับฟาร์มด้วยเหมือนกันนะครับเลเวล1ถึงเลเวล20นะครับตกเลเวลละ 1 บาทนะครับเลเวล20จนถึงเลเวล40เวลละ 3 บาท เวล40ถึง60เวลละ 5 บาทเวล60จนถึงเวล80เวลละ 7 บาทส่วนเวล80จนถึงเวล100นะครับเวลละ 9 บาทนั่นเองนะครับพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับราคาแบบเหมาๆนะครับเวล1จนถึงเวล100เลยนะครับ400 บาทแถมเงินอีก 2M ด้วยนะครับโอ้โหคุ้มมากครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อ M ใน Mad City นะครับก็ 1M นะครับราคา 70 บาท 5M นะครับราคา 300 บาท ส่วน 10M ก็ราคา 500 บาทนั่นเองนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าใครคนไหนนะครับสนใจแล้วก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่พี่แปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับก็ทักไปเหมือนที่พี่บอกนะครับทุกคนครับอยากได้บริการฟาร์มของเกมอะไรนะครับ map อะไรนะครับก็สามารถถามเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะคิดราคามาให้นะครับถ้าเกิดว่าเหมาเวลตันของ Blox Fruits นะครับก็บอกไปเลยครับผมว่าผมขอรับบริการฟาร์มราคาเหมานะครับแบบเวลตันนะครับเขาก็จะคิดราคามาให้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bestevil สวัสดีครับ